สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็น อี พี สาม นะคะ วันนี้จะมีการขยายพันธุ์จากที่ตัดกิ่ง อ่า อี พี สอง นะคะ ที่เราตัดกิ่งแล้วเลี้ยงไว้แล้วก็รากเยอะละ วันนี้ก็มีการขยายพันธุ์ ก็จะให้เพื่อนๆชมนะคะ ต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะ เอ่อ เขามีหลายชื่อแต่เราชอบชื่อนี้ขอเรียกชื่อนี้ชื่อเดียวนะคะ ต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะคะ ก็คือ ลักษณะ บางคนก็บอกว่าสาริกาลิ้นทองนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปใบก็เป็นสามเหลี่ยม ค่ะ อ่า อันนี้คือเลี้ยงสมบูรณ์ใบจะแตกสีใบนี้ไม่มีสีเขียวเลยนะเพื่อนๆ คือเราให้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ เปลือกไข่แล้วก็ผงชูรสผสมไป แล้วก็เคล็ดลับการดูแลให้งดงามขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า ฉีดพรมน้ำที่ก้านที่กิ่งเขาเลยค่ะ รู้สึกว่าเวลาเราฉีดพรมน้ำที่ก้านที่กิ่งเขาจะแตกไวมาก อย่าลดแค่กระถางนะคะ บางท่าน อ่า ลดแค่โคน ไม่ใช่นะคะ เปลี่ยนใหม่ การงดงามแตกกิ่งก้านเยอะขนาดนี้ ยาวขนาดนี้ ก็คือเราใช้พรมน้ำที่ ที่ลำต้นของเขาไป เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก้านไม่ยาวไม่งดงามขนาดนี้นะคะ นี่ ตอนนี้สูงงดงามมากค่ะ ตอนนี้ก็สูงอยู่ประมาณ สามเมตรกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ กิ่งก้าน ค่ะ เป็นพุ่มเลยค่ะ อ่า เป็นไม้ที่เสริมฮวงจุ้ยให้บ้านนะคะ แล้วก็สร้างความสวยงาม อ่า กลางคืนมองมาก็ยัง อ่า ได้แสงสว่าง เนื่องจากที่เขามีสีเหลืองปะปนอยู่นะคะ ค่ะ ใบจะสวยงามมากนะคะ อันนี้ไม่ใช่ใบแก่นะเพื่อนๆ อันนี้คือพอสมบูรณ์เสร็จเขาจะเป็นสีนี้เลย อี พี หนึ่ง อี พี สอง ยังไม่ได้สีขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ใบแก่นะคะเพื่อนๆ ก็คือเนี่ยกลายเป็นสีนี้ทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะ กลายเลยคือนี่คือความสมบูรณ์ของเขานะคะ คือ อ่า อย่างแจ้งเบื้องต้นเราเวลาทอดไข่อะ เราเอาเปลือกไข่สดๆอะ บีบีบีแล้วเขามีพวกโปรตีนอยู่ที่เปลือกไข่อะ ละลายกับน้ำแล้วก็มาลดเขานะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ฉีดพรมน้ำทุกวันนะคะ อ่า ค่ะ สวยงามค่ะ ทุกกิ่งเลยออกเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ อ่า ฉีดพรมน้ำที่กิ่งนะคะ ใครที่ลดแต่โคนเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็ปรับฮวงจุ้ยให้ที่บ้านได้สวยสดงดงามมากค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็สีใบด่างก็อันนี้ก็เริ่ม เริ่มมีสีนี้มากขึ้น สีขาว ขาวแบบขาวขุ่นอมเหลืองเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้ก็จะมีสีเดียวเลย คือ ยิ่งเราเลี้ยงถ้าเราเข้าใจในการบำรุงแล้ว เขายิ่งสวยและยิ่ง ยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆ ก็ดูจากก้านกิ่งนี้นะ ก็จะมีแต่สีนี้สีเดียว ไม่ใช่ใบแก่นะคะ เดี๋ยวคนจะหาว่าใบแก่ไม่ใช่นะคะ ถ้าใบแก่ตีอย่างนี้จะร่วงนะคะ นี่คือใบสมบูรณ์ของเขาเห็นไหมคะ ก็คือถ้าเกิดเขาเหลืองหมดทั้งต้นก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะคะ ก็ต้นไทรหัวใจเศรษฐีใบด่างเสริมฮวงจุ้ยบ้างนะคะ ปรับ ทิวทัศน์บ้านให้สวยงามมากขึ้นนะคะ ก็เวลาเขาแตกพุ่มเขาแตกเขาเองเราจะไม่ตัดเลยนะคะ ต้นนี้เพราะเขาสวยที่ใบค่ะ สวยจริงๆคุณลองซื้อหามาได้ อันนี้คือใบใหญ่สุดของเขาจริงๆแล้วใบเขาใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยงดีๆค่ะ ก็สวยงามมากเห็นไหมคะ สวยมากเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมอีกต้นหนึ่งนะค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งใบก็สมบูรณ์เหมือนกันเห็นไหมคะ จากใบด่างเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดแล้วนะคะ ก็เริ่มกลาย อันนี้คือความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อาหารที่เลี้ยงก็เปลือกไข่นะคะ อ่า ย้ำๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองดึงดูนะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ใบแก่นะคะ อันนี้มีตำหนินิดนึงเราออกเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาเริ่มมีอันนี้ครึ่งหนึ่ง ปกติเราจะเห็นแค่ขอบแบบนี้ใช่ไหม อ่า ตอนเนี้ยเริ่มมีสีเหลืองมากขึ้นเกือบครึ่งใบแล้ว แล้วก็กลายมาเป็นเต็มเต็มใบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงความสมบูรณ์ของเขา อ่า รดน้ำฉีดพรมใบที่ก้านนะคะ อันนี้เต็มหมดแล้วค่ะ สีเหลืองเห็นไหมคะ อ่า เขาก็จะเปลี่ยนแปลงของเขาโดยธรรมชาติของเขา น่าจะมาจากความสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไม่ได้ขนาดนี้นะ พอดีมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ น้ำนี่สำคัญมาก ชอบน้ำเยอะมากค่ะ แล้วก็ฉีดพรมก้านชอบมาก จะสังเกตดูก้านจะแตกแบบยาวมากนะคะ เพื่อนๆเนี่ย โอ้สมบูรณ์มาก ชอบน้ำหล่อเลี้ยงที่ก้านที่ใบด้วยนะคะ ฉีดพรมน้ำด่วนเลยค่ะ เพื่อนๆที่รดแตกโคนนะคะ อ่า เพื่อนๆจะดูก้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีสันค่ะ อันนี้ก็เกือบได้สีเหลืองหมดแล้วนะคะ อ่า จากใบด่างก็กลายเป็นใบเหลืองเลย เหลืองนี่เป็นเหลืองนวลๆเหมือนเปลือกไข่นะคะ เนี่ย อ่า ไม่ใช่ใบแก่นะคะ ใบแก่จะเป็นแบบนี้ เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใบแก่จะเป็นแบบนี้นะ อย่าเข้าใจผิดค่ะ อ่า อันนี้เกิดจากความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย จากใบด่างกลายเป็นเหลืองอ่อนๆ สีเปลือกไข่เลย น่ารักมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตอนไว้ตั้งแต่ อี พี สอง นะคะ ความสมบูรณ์ หลายท่านจะบอกว่าวิธีปักชำแบบเราตายเรียบเลย แต่จะบอกว่าคือมันไม่ตายอะค่ะ มัน มันได้ผลนะคะ เราก็ทำของเราอยู่นะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้อยากได้พันธุ์ไปขยายก็แจ้งมานะคะ เราก็จัดส่งให้ได้ จะใส่ขวดไปอย่างดี แล้วก็ใส่กล่อง คุณดูก้านนะคะ ยาวบึ้ดเลย เขาจะแตกขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้สูงมากแล้วค่ะเนี่ย ปรับฮวงจุ้ยให้บ้านสวยสดงดงามเวลาใครมองเข้ามานะคะโอ้สวยมากค่ะกลางคืนก็ไม่มืดนะคะ อ่าเสริมฮวงจุ้ยให้บ้านเนี่ยได้สวยงามเลยต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะคะหรือบางท่านเรียกว่าสาริกาลิ้นทองนะคะบางท่านเรียกว่าด่างสามเหลี่ยมนะคะคุณดูนะคะใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะมากกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยค่ะปะเดี๋ยวเรามาดูการขยายพันธุ์กันค่ะค่ะคราวที่แล้วที่เรามีการปักใส่ถุงเอาไว้นะคะเพื่อนๆก็จะดูวันนี้จะมีการ ดึงออกมาแล้วก็ใส่กระถางให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าถ้าเราใส่เล็กอย่างเงี้ยเราก็เป็นการ จำกัดความโตของเขานะคะ อ่าแล้วก็ดินที่เตรียมเป็นดินแกบดินขี้เถ้านะคะก็พอๆกับปลูกบอนนั่นแหละค่ะอ่าดินร่วนซุยนะคะ อ่า <coughs> แล้วก็มีมูลขี้วัวนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้คือกากมะพร้าวรองก้นอุ้มความชื้นไว้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์กันเลย ค่ะเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะเพาะพันธุ์กันต่อนะคะเพื่อไม่ แล้วก็จับถุงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเคาะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารากติดเต็มจริงๆอ่าเขย่าให้เพื่อนๆเห็นไหมคะรากฝอยเต็มไปหมดเลยค่ะ อ่าเขาต้องชื้นยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเขาถึงรอดนะคะแล้วก็แตกรากให้เราอย่างนี้นะคะ ก็ เตรียมกระถางเลยค่ะแล้วก็ใส่ กากมะพร้าวลงก้นนะคะเพื่อนๆอ่ากากมะพร้าวลงก้น แล้วก็เอาดินไปนิดนึงการที่เอากากมะพร้าวลงก้นหนึ่งคือกันดินร่วงที่ก้นนะคะเวลาเราจำหน่ายแล้วก็เขาอุ้มความชื้นให้เราไม่ต้องกังวลเขาจะรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างก็ได้แต่ควรรดทุกวันนะคะเพราะว่าเขาชอบน้ำอะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ อันนี้คือการขยายให้เขาโตไวเร่งด่วนขึ้นนะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้เป็นกระถางหกนิ้วของเรานะคะคือขยายให้เขาโตขึ้นไวๆค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้นต่อไปนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ารากออกจากถุงนะคะคือตอนนี้หน้าหนาวอากาศดีแสงแดดก็ดีคือถ้าเรารีบปลูกเพาะต้นไม้ช่วงหน้าเนี้ยมันจะเห็นผลไวกว่าหน้าอื่นนะคะจากที่ปลูกเลี้ยงต้นไม้มา เพื่อนๆจะเห็นว่ารากเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะก็ได้ผลนะแค่ตัด ตัดกิ่งปักเองเราไม่ได้ใช้ตอนค่ะเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะ ขยเอ่อสาธิตการดูแลปลูกใหม่นะคะอันนี้คือนี่นะคะเพื่อนๆใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เอาละค่ะ ใส่ดินไปนิดนึง นะคะ ก็เวลาเราส่งทางไปรษณีย์นี่เราจะเอาใส่ขวดนะคะ ขวดใหญ่ๆ เจาะตรงปากแล้วก็แหย่ลงไป แล้วก็ซีลใส่กล่องนะคะ ก็จะไม่หัก เห็นไหมคะ สมบูรณ์มาก อันนี้รู้สึกว่าประมาณเกือบสามเดือนกว่าๆหรือสี่เดือนเนี่ย เดี๋ยวต้องดูคลิป คราวที่แล้วนะคะ ค่ะ ก็ใส่กาบมะพร้าวเลยนะคะ กาบมะพร้าวนี่จะดูดน้ำหล่อเลี้ยงไว้ให้เรานะคะ ถ้าช่วงไหนเราไม่ได้รดน้ำเขานี่ก็รอดค่ะ แล้วก็เอาดินลงไปนิดนึงนะคะ การขยายพันธุ์ ค่ะ เนี่ยเขาก็จะได้สารอาหารเพิ่ม นี่นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินรองไปนิดนึงค่ะ นะคะ แกะแบบนี้นะคะ เวลาใครได้ ของเราไปค่ะ คือที่แกะยากก็คือเขามีรากหมดแล้วค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ารากเต็มเลยนะคะ ถุงก็ไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวถุงจะปลูกต่อ อ่า ประมาณนี้ค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ ถางหกนิ้วนี่ก็จะโตได้เยอะเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่นะคะ เวลาเราแกะถุงแกะแบบนี้นะคะ จับประคองโคนเขาแล้วก็บิดอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ราก ตึมค่ะ ใส่กากมะพร้าวไปนะคะ แล้วเขย่าให้ขุยเขาออกนิดนึงค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เลอะบ้าน ต้นไทรหัวใจเศรษฐีเนาะ โอ้สวยงามมาก เป็นไม้ใบด่างที่มีความสวยสดงดงามมาก บอกตรงๆว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบ ต้นนี้มากเลยนะคะ มันรู้สึกว่ามองแล้วมองยังไงมองยังไงก็สวยอะ มองยังไงก็สดชื่นเงี้ยค่ะ ค่ะ รากติดนะคะ นี่ค่ะ ใส่กาบมะพร้าวอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขย่าให้ขุยเขาร่วงลงไปแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ วางไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาดินที่เขาห่ออยู่นะคะ ทับลงไปเลยค่ะ กดลงไปนิดนึง เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ สวยงาม แป๊บเดียวค่ะ เป็นคนปลูกต้นไม้ไวมาก ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เหลือสองกระถาง เหลือสองต้นนะคะ ใส่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวตายเลยค่ะ เพราะรากสมบูรณ์เราไม่ต้องแกะรากเขาออก นี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมดูนะคะ เขย่าออกก่อนนะคะ ให้ขุยๆออก เติมไปนิดนึงค่ะ เติมดินลงเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อืม เพราะว่าการที่เราดึงดินเขาออกบางทีเดี๋ยวสารอาหารที่เราเลี้ยงเข้ามา แล้วก็รากไปก็ถูกทำลายก็จะโตช้า เอาละค่ะ มาชมกันนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่กระถางหดนิ้วเพื่อเพิ่มความเจริญเติบโตเขามากขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็ สิบสี่ ต้น เดี๋ยวเรามาดูขยายพันธุ์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราเตรียมดินใส่ถุงก่อนนะคะ ค่ะ ก็ถุงนี่เราจะใส่กากมะพร้าวลงไปนิดนึงนะคะ อ่า เราก็เตรียมดินเหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดมาปัก เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ที่ปักของเราเนี่ยค่ะ ใส่กากมะพร้าวลงไปที่ก้นถุงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคนที่จะปักชำนะคะ มะพร้าวจะเพิ่มความชื้นให้เราได้นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ใส่กาบมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่จะเริ่มการเพาะปลูกนะคะ นำถุงมาค่ะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปที่ก้น นะคะ นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ สำหรับการที่ใครที่จะขยายพันธุ์ ใส่กาบมะพร้าวลงไปก่อน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมดินแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เราเตรียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกิ่งมาปักกันนะคะ มาแล้วค่ะ เราก็จะตัดกิ่งข้างในในนะคะ กิ่งที่แก่แล้วนะคะ ตัดให้ถึงตรงก้านเขาเลยค่ะ นี่ ได้มาแล้วค่ะ อ่า ตัดกิ่งแก่ๆที่เขาไม่ค่อยสวยแล้วที่อยู่ก้นๆนะคะ เป็นการขยายพันธุ์เขา นี่นะคะ ใช้มีดจิกไปที่ตรงลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆ จะเห็นที่ลำต้นนะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ อ่าค่ะ ได้สี่แล้ว ห้า หก อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วเราก็เติมดิน สึกก้านนี้จะยาวไป เดี๋ยวตัดใหม่ ค่ะ ปักลงไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำ เอาไปตั้งไว้ตรงที่เย็นๆ อากาศเย็นๆ เอาละค่ะ อันก้านนี้ยาวไปนะคะ เดี๋ยวตัดมาออกหน่อย ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้สาธิตให้ดูนะคะ ใส่ดินลงไปเยอะๆเลยค่ะ เอาละค่ะ วิธีการขยายพันธุ์เนาะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ เอาไปวางไว้ตรงโคนต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เย็นๆ อุณหภูมิเย็นๆนะคะ เขาก็รากจะเกิดดี นี่นะคะ ใส่กาบมะพร้าวไปก่อน แล้วก็ใส่ดินไป ค่ะ เท่านี้เราก็ได้ต้นไทรหัวใจเศรษฐีแล้ว ค่ะ เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะ ไม้ประดับเสริมฮวงจุ้ยบ้านนะคะ สร้างสีสัน สร้างความสวยงามเจริญตาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นไม้ใบด่างสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ ก็อันนี้ก็คือเวลาปลูก อันนี้คือสาธิตการปลูกเนาะ แล้วก็อันนี้คือสำเร็จละ เพิ่มการขยายลงไปใหม่นะคะ มันรดน้ำข้าวให้เขาได้ค่ะ ต้นไม้ที่ที่สวยที่ใบอ่ะ ชอบอาหารบำรุงพวกน้ำข้าวนะคะ แล้วก็เอ็มร้อยผสมผงชูรสบ้าง เปลือกไข่ยำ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 ละลายน้ำอ่ะ แล้วถ้าเรากลัวเปลือกไข่มันจะเลอะบ้านเราสวยงามอ่ะ เราก็ละลายแต่น้ำแล้วก็ลดเข้าไปได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวมาชมต้นใหญ่กันอีกนิดนะคะ ชมต้นไม้ที่บ้านต้นไม้เยอะ ค่ะ ค่ะ สวยนะ ค่ะ เช้าๆตื่นมามองต้นไม้ค่ะ สวยงามมาก ชอบตรงที่อยู่ๆสีเขากลายเป็นอย่างเงี้ย แจมสีเขียวสีขาวแบบเนี้ยค่ะ คืออันนี้จะหมดแล้วแบบสวยมากเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ค่ะ อันนี้มาเป็นครึ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ต้นไทรหัวใจเศรษฐี ไม้ปรับอากาศ ไม้มงคล ไม้สวยงาม ไม้ใบด่าง ไม้เสริมฮวงจุ้ยให้บ้านนะคะ เพื่อนจะดูว่าสูงนะแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวมาชมอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้อบต้นไม้อยู่นะคะ ขยายพันธุ์อยู่ เป็นพวกบอนค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก้านแทงยาวเลย เวลาฉีดน้ำพรมน้ำใช้พรมน้ำนะคะ เขาชอบน้ำหล่อเลี้ยงตามก้านด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แตกไปข้างหลังบานเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นไม้ที่น่าปลูกไม้ใบด่างที่สวยงามนะคะ วันนี้ก็มาขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ หลายท่านคอมเมนต์มาจาก อี พี แรกเลยว่าลองปักแล้วไม่รอดเลย <laughs> ลองทำใหม่ใส่กากมะพร้าวลงไปสร้างความชุ่มชื้นให้เขาที่ฐานฐานโคนอ่ะ เดี๋ยวรากเขาแตกเองค่ะ ลองทำใหม่เนาะ แล้วก็เวลาซาวข้าวเอาน้ำซาวข้าวมาลดเขาบ้าง ค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่ดินอย่างเดียวในระยะเวลาสารอาหารเขาหมด คุณดูกิ่งนี้สิคะ สวยงามมากเลย ไม่มีสีเขียวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ไม่ใช่ใบแก่นะคะ อ่า เขาจะเกิดขึ้นของเขาเองน่าจะมาจากความสมบูรณ์ค่ะ ก็ใหญ่โตนะคะ แตกก้านกาก้านจะเป็นสีเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ย แบบเนี้ย สีน้ำตาลนะคะ ก้านของเขา เขาจะแตกของเขามาเรื่อยๆ แตกแตกขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เรามองแล้ว สี่เมตรก็เกินอยู่แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสูงขนาดไหนนะคะ ใช้เวลาค่ะ ปลูกอะไรใช้เวลากว่าจะได้ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ความสวยงาม ความแข็งแรงค่ะ ลำต้นจะเป็นลำต้นเดี่ยวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แตกก้านขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า เนี่ย แล้วเขาแตกก้านแตกสาขาเขาขึ้นมา แล้วเวลาเราขยายพันธุ์น่ะ เราก็ตัดตรงโคนๆเนี่ย แต่แนะนำให้เอาโคนๆนะคะ ใบแก่ๆอ่ะ บนๆอย่าไปตัดเขาเสียดายค่ะ ก็จะเป็นก้านสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตอนนี้ใบสวยอิ่มเต็มที่เลยค่ะ งดงามมากค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เพื่อนดูเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ใหญ่โตมากค่ะ อันนี้เป็น อี พี สาม ของเรานะคะ หลังจากการเพาะชำขยายค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกของเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แตกยอดก้านอะ เห็นไหมคะ แตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉีดพรมน้ำที่ก้านที่ใบด่วนนะคะ ถ้าใครรดแต่โคน คุณจะได้ความสวยงามได้รวดเร็วมากค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ